ความแพงของผู้ชายไม่เคยเกิดจากราคาเสื้อผ้าที่สวม ไม่ได้เกิดจากรถที่ขับ หรือบ้านที่อยู่ แต่เกิดจากความลึกภายในจิตใจ ความนิ่ง ความมั่นคง ความเด็ดขาด และความลึกลับที่ผู้หญิงสัมผัสได้ทันที แม้คุณยังไม่ได้เอ่ยคำหนึ่งคำ ผู้ชายแพงคือผู้ชายที่โลกภายในแข็งแรงกว่าภายนอก ผู้หญิงจะรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง พลังที่ทำให้เธออยากมอง อยากเข้าใกล้ และอยากเป็นผู้หญิงที่คุณเลือกโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย บทความนี้คือเวอร์ชั่น dark ลึก หนักแน่นกว่าฉบับทั่วไป แต่ละนิสัยไม่ใช่เพียงคำแนะนำ แต่คือการขุดลงไปถึงระดับรากของเสน่ห์ผู้ชาย ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า คุณคือผู้ชายที่หายาก และแพงเกินกว่าที่ใครจะมีสิทธิ์เข้าถึงง่ายๆ เตรียมใจและเตรียมโลกภายในให้แน่น เพราะแต่ละข้อจะถูกขยายให้ลึกจนถึงระดับโครงสร้างของจิตใจผู้ชายจริง ๆ 1. ความเงียบที่ทรงพลัง พูดน้อยแต่ทุกคำมีแรงกดดันทางจิตวิทยา ความเงียบของผู้ชายมีหลายแบบ แต่ความเงียบที่ดึงดูดที่สุดคือ ความเงียบที่มาจากความมั่นคงภายใน ไม่ใช่ความเงียบเพราะเขิน ไม่ใช่ความเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เป็นความเงียบที่บอกว่า เขาไม่จำเป็นต้องแสดงตัวเองให้ดัง เพราะพลังของเขาดังอยู่แล้ว ผู้หญิงจะรู้สึกได้ว่าผู้ชายแบบนี้มีบางอย่างที่ต้องค้นหา เธอจะอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร เขามองโลกแบบไหน เขามีเรื่องอะไรอยู่ในใจ เพราะยิ่งคุณพูดน้อยเท่าไหร่ ผู้หญิงยิ่งใส่ใจในทุกคำพูดของคุณมากขึ้นเท่านั้น พลังของความเงียบระดับ dark มีอะไรบ้าง มันกดบรรยากาศให้ช้าลง ทำให้คุณดูเหนือสถานการณ์เสมอ มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เธอต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณเปิดใจ มันทำให้คุณดูเป็นผู้ชายที่เก็บงำเรื่องราวลึกๆไว้ภายใน มันสร้างช่องว่างน่าใคร่รู้ที่เป็นเสน่ห์สุดยอดของผู้ชาย ผู้ชายที่พูดน้อย แต่มีแววตาที่คม ชัด นิ่ง คือผู้ชายที่ผู้หญิงตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว 2. วินัยเหล็ก ทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีแรงชื่นชม ผู้หญิงไม่ได้ดึงดูดผู้ชายเพราะความเก่งชั่วคราว แต่ถูกดึงดูดเพราะความสม่ำเสมอที่ยากจะทำได้ ผู้ชายที่มีวินัยคือผู้ชายที่สร้างตัวเองขึ้นมาทีละวัน แม้ในวันที่เหนื่อย วันที่ล้มเหลว หรือวันที่ไร้ใครให้กำลังใจ ผู้หญิงจะรู้ทันทีว่าผู้ชายที่มีวินัยจะไม่ล้มเพราะอุปสรรคเล็กๆ จะไม่หวั่นไหวเพราะเรื่องดราม่าจากใคร จะรักษาคำพูดและไม่ทิ้งคนง่าย วินัยคือสิ่งที่สะท้อนความมั่นคงมากกว่าเงินและคำสัญญาหลายพันคำ วินัยของผู้ชาย dark ลึกไม่เหมือนคนทั่วไป เขาออกกำลังกายไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน เขาพัฒนาตัวเองเงียบๆ โดยไม่บอกใคร เขามีเป้าหมายที่แน่นกว่า และไม่หยุดเพราะใครกำลังจับตามอง เขาทำงานหนักโดยไม่อวด เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์จะพูดแทนเขาเอง ผู้ชายที่มีวินัยสูง จะมีพลังบางอย่างที่ผู้หญิงสัมผัสได้ แม้ยังไม่รู้จักชื่อคุณ 3. การควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่แค่ไม่โกรธง่าย แต่คือการเป็นนายตัวเอง ผู้ชายที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คือผู้ชายที่โลกภายนอกสามารถควบคุมเขาได้ง่ายที่สุด แต่ผู้ชายที่คุมอารมณ์ได้ คือผู้ชายที่ไม่มีใครสั่นคลอนเขาได้ง่าย ผู้หญิงตกหลุมรักผู้ชายที่ควบคุมตัวเองได้ เพราะมันบอกว่า เขาไม่ทำร้ายเธอด้วยอารมณ์ เขาตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่ความวู่วาม เขาสามารถปกป้องเธอได้ในสถานการณ์จริง การควบคุมอารมณ์แบบ dark ลึก คือ ควบคุมโทนเสียงให้ต่ำและนิ่ง แม้ข้างในจะมีพายุ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เพราะความเงียบทำร้ายได้มากกว่าคำพูด ไม่ยอมถูกกระตุ้นด้วยคำยั่วยุ หรือการทดสอบจากใคร สามารถวางตัวเหนือเกมโดยไม่ต้องแสดงอารมณ์ใด ๆ ผู้ชายที่คุมโทน คุมสายตาและคุมอารมณ์ได้ คือผู้ชายที่ดูแพงกว่าผู้ชายที่เสียงดังร้อยเท่า 4. โลกส่วนตัวที่แน่น ชีวิตที่เดินต่อได้แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ผู้หญิงหลงรักผู้ชายที่มีจักรวาลของตัวเอง ผู้ชายที่มีเป้าหมาย งานอดิเรก ความฝัน และชีวิตที่ไม่ว่างเปล่า ไม่ได้วิ่งไล่ผู้หญิงเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ แต่เป็นคนที่เต็มอยู่แล้ว ผู้ชายที่ชีวิตสมบูรณ์อยู่แล้ว จะไม่มีวันดูถูกตัวเองด้วยการวิ่งตามความสนใจของใครทั้งนั้น โลกส่วนตัวที่ dark และลึกมีลักษณะอย่างไรบ้าง เป็นโลกที่คุณให้ความสำคัญกับเป้าหมายตัวเองก่อนทุกอย่าง เป็นโลกที่คุณคัดกรองคนที่จะเข้ามา ไม่ใช่เปิดทิ้งไว้ให้ใครก็ได้เดินเข้ามา เป็นโลกที่เติบโตขึ้นเงียบๆแต่มั่นคงมาก เป็นโลกที่ผู้หญิงรู้สึกว่า เธอต้องคู่ควรก่อนถึงจะเข้ามาได้ โลกของคุณควรแน่นจนผู้หญิงรู้สึกว่า ถ้าได้เข้ามา เธอคือคนพิเศษจริง ๆ 6. รับตัวเองขั้นสูง ไม่ให้ใครปฏิบัติแบบถูกๆ แม้คุณจะชอบเขามากแค่ไหน ผู้ชายแพงไม่ใช่ผู้ชายที่ตามใจผู้หญิงทุกคน แต่เป็นผู้ชายที่รู้ว่า ความเคารพที่คุณให้ตัวเอง คือราคาที่คนอื่นต้องจ่าย ถ้าอยากเข้ามาในชีวิตคุณ เขาไม่ยอมรับการปฏิบัติที่ไม่แฟร์ ไม่ยอมทนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่ยอมให้ใครคุมเกมอารมณ์ของเขา และไม่วิ่งไล่คนที่ไม่เห็นค่า ผู้ชายที่เคารพตัวเองทำอย่างไร เขาเดินออกจากสถานการณ์ที่ไม่ให้เกียรติ เขาไม่ยืดหยุ่นกับพฤติกรรมที่ล้ำเส้น เขาไม่ไล่ตามความสนใจของผู้หญิงที่ไม่ให้ความชัดเจน เขาให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองมากกว่าการถูกมองว่าเป็นคนดี ผู้หญิงตกหลุมรักผู้ชายที่รู้ขอบเขตตัวเอง เพราะมันบอกว่าเขามีมาตรฐาน และผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีมาตรฐานสูงเสมอ 6. ผู้นำเงียบ พลังที่ทำให้คนเคารพโดยไม่ต้องยกตัวเอง ผู้ชายแพงไม่ใช่ผู้ชายที่พยายามเป็นผู้นำ แต่เป็นผู้ชายที่กลายเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เพราะความนิ่ง ความคิดชัด และความเด็ดขาดที่ฉายออกมาจากตัวเขา เขาไม่ต้องสั่ง แต่คนก็พร้อมฟัง เขาไม่ต้องโชว์ แต่คนก็รู้ว่าเขาคือเสาหลัก เขาไม่ต้องเสียงดัง แต่ทุกคำของเขามีน้ำหนัก ผู้นำเงียบแบบ dark ลึกเป็นอย่างไรบ้าง เขาตัดสินใจจากตรรกะ ไม่ใช่ความกลัว เขารับผิดชอบไม่ผลักปัญหาให้ใคร เขาไม่ลังเลเวลาที่ต้องปกป้องคนสำคัญ เขารู้จักประเมินสถานการณ์โดยไม่ต้องคุยเยอะ เขาทำให้คนรอบตัวรู้สึกมั่นคง แม้ในวันที่โลกสั่นสะเทือน นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ถ้าอยู่กับเขา ฉันปลอดภัย และความรู้สึกนี้คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดผู้หญิง 7. ความนิ่งลึก พลังที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า คุณอยู่เหนือทุกอย่าง สุดยอดเสน่ห์ของผู้ชายแพง คือความนิ่ง ความนิ่งที่ไม่ได้เกิดจากความเฉยชา แต่เป็นความนิ่งที่มาจากจิตใจที่ผ่านการฝึก ผ่านการเจ็บ ผ่านบทเรียนมามากพอ จนไม่มีอะไรทำให้คุณสะดุ้งง่ายๆ ผู้ชายที่นิ่งคือผู้ชายที่มีพลังแบบลึกลับ จนผู้หญิงหยุดมองไม่ได้ ความนิ่งแบบ dark ลึกมีองค์ประกอบดังนี้ นิ่งจากความเข้าใจไม่ใช่จากการเก็บกด นิ่งจากการประสบการณ์ ไม่ใช่จากความกลัวการสื่อสาร นิ่งจนทำให้คนรอบตัวรู้สึกถึงความมั่นคงในอากาศ นิ่งแบบที่ทำให้คนต้องคิดก่อนจะล้ำเส้นคุณ ความนิ่งทำให้ผู้ชายดูแพงกว่าเครื่องประดับทุกชิ้นบนโลก เพราะมันสร้างจากข้างในโดยไม่มีใครปลอมได้ บทสรุปลึก ผู้ชายแพงคือผู้ชายที่สร้างพลังจากภายใน นิสัยทั้ง 7 ข้อ คือโครงสร้างความแพงที่เกิดจากภายใน ไม่ใช่การแสดง ไม่ใช่ภาพลักษณ์ แต่คือแก่นของตัวตนที่ผู้หญิงสัมผัสได้ทันที เมื่อคุณพัฒนานิสัยทั้ง 7 ข้อนี้ครบ คุณจะไม่ใช่ผู้ชายที่ผู้หญิงแค่สนใจ แต่คุณจะเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงให้คุณค่ามากกว่าที่เธอให้ใครเสียอีก เพราะผู้ชายแพงไม่ได้หายากเพราะเขาอยู่ไกล แต่หายากเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่สามารถสร้างตัวเองให้ลึกได้ถึงระดับนี้